เลี้ยงผำในกระชังบกนะครับ อันนี้ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ สั่งกระชังบกมาพร้อมโครง แล้วก็ เปิดน้ำประปาใส่ นะครับ ใส่จุลินทรีย์แล้วก็เอาผำมาลง คือตอนนี้ ไม่ได้มีอะไรปิด ตรงบ่อเลย เพราะว่า คือถ้ามันปิดเนี่ยมันจะดีกว่า มันจะได้ไม่มีพวก แมลง ยุง ลูกน้ำนะครับ แต่พอดีไม่มีอะไรปิดครับ ก็เลยปล่อย ธรรมชาติไปเลยนะครับ จะมีใบไม้ ตกลงมาใส่ แล้วก็เอาผำมาลงนะครับ จะมีบางส่วนที่จมลงไป เดี๋ยวมันถ้ามันแข็งแรงมันก็จะขึ้นมา ครับ กระชังบกตอนนี้มัน ลาดเอียงไปทางนู้น แล้วน้ำเนี่ยมันก็ ไหลไปทางนู้นเยอะ ฝั่งนู้นเนี่ยมันรับน้ำหนักเยอะ ผมก็เลยเอาไม้ ไผ่ มาดามมาค้ำไว้ ตามจุด เพราะว่าไม่งั้นกลัวไอ้ ท่อ PVC รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะ พังลงมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโต มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า เพิ่งลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง